เมื่อเวลาเคลื่อนเข้าสู่ต้นฤดูฝน บรรยากาศในแม่น้ำโขงและผู้คนในอำเภอโขงเจียมจะคึกคักเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนหาปลา เพราะนี่คือห้วงยามที่เข้าสู่มหกรรมแห่งลำน้ำโขง นั่นคือเป็นฤดูหาปลาที่ใหญ่ที่สุดของปี ต้นฝนอย่างนี้น้ำจะพัดพาเอาตะกอนและอาหารอันอุดมสมบูรณ์จากชายฝั่งและจากสายน้ำมูลไหลลงโขง ทำให้ฝูงปลาได้อิ่มหมีพีมัน และคนหาปลาแห่งลำน้ำโขงได้อาศัยภูมิปัญญาที่สั่งสมมาเลือกจับ กิน ใช้ให้ถูกกับชนิดพันธุ์และฤดูกาล
โอ้ยปลามือนึงกับใครพี่
โลแปดสิบเนี่ยนี่พ่อใหญ่
ไม่เอา อยู่ด้วยกันดีๆลูก
เก็บใส่ที่ละโตสั่งที่ละโตก็ได้ตัวเอาใส่เป็นเจ็ดโลหก
ในขณะที่อีกฟากของฝั่งโขงคือแขวงสาละวันและจำปาสักของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งคนส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา ตั้งแต่อดีตจวบปัจจุบันมาแล้ว พี่น้องทางฝั่งไทยจะมีอาชีพหาปลาในลำน้ำโขง เพราะพื้นที่อำเภอโขงเจียมเป็นเนินและภูเขาไม่เหมาะกับการทำนา ส่วนฝั่งลาวนั้นมีที่ราบลุ่มเหมาะสำหรับการทำนา จึงเกิดวัฒนธรรมปลาแลกข้าว โดยฝั่งไทยจะเอาปลาและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาไปแลกเปลี่ยนกับฝั่งลาว ในปัจจุบันแม้ไม่มีระบบแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของ ก็มีตลาดเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนกันทางเศรษฐกิจ
แต่ก่อนหันมันไปเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดส้มไปแลกข้าวฝั่งลาว อ่าพายเรือไปแต่ก่อนบ่มีเครื่องเรือแจวเรือพายไป เลยเขาแล้วก็สีเขาแล้วก็เอาข้าวสารมา เออแต่ก่อนมันไปสำบายมาสำบายมันมีพี่น้องอยู่ทางลาวครับก็ไปหาเขาเขาก็เอาส้มเอาปลาแดกหันไปหาให้เฮานะเฮาก็รอท่าเขาอยู่บ้านเออได้มาแต่เขาก็เอาขนลงใส่เรือให้เออก็ขึ้นมา
เราก็จะทราบกันดีอยู่ว่าแต่ก่อนเนี่ย ตั้งแต่ในยุคโบราณเอ่อในตะเข็บชายแดนตรงนี้มันเป็นลักษณะของการปกครองแบบประเทศราชเพราะงั้นอุบลเนี่ยสมัยก่อนบริเวณตรงนั้นเนี่ยชายแดนก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นเมืองย่อยๆที่ที่ส่งส่วยให้กับสยามโขงเจียมก็เช่นกันก็คือส่งส่วยให้กับสยามเนาะเป็นส่วนหนึ่งของของพื้นที่แถบนั้นเอ่อเป็นแค่เมืองเล็กๆอ่าแล้วคนที่อาศัยอยู่เป็นใครก็คืออยู่ติดชายแดนมีแม่น้ำโขงกั้นคนเนี่ยโดยปกตินิสัยพฤติกรรมของคนทั่วไปเนี่ยไม่อยู่กับที่แล้วไม่อยู่ติดที่คนก็จะมีการเดินทางเคลื่อนย้ายตลอดเพราะงั้นบริเวณนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่คนเดินทางข้ามไปข้ามมาตลอดอ่าแล้วก็รวมถึงมีทรัพยากรมีปลาเยอะโขงเจียมแต่ก่อนกล่าวกันว่ามีช้างเยอะมากพ่อค้าทางเหนือก็จะมาล่าช้างมาหาช้างจากฝั่งลาวแล้วก็เอาข้ามแม่น้ำโขงขึ้นมาที่โขงเจียมก่อนที่จะลำเลียงไปที่ทางเหนืออ่าเพราะงั้นก็ทำให้ต้องเป็นเส้นทางผ่านระหว่างคนฝั่งนี้ฝั่งนั้นแล้วก็คนพื้นที่อื่นพ่อค้าเอ่อก็จะมีคนเชื้อสายลาวอยู่เป็นหลักเลยเพราะงั้นถ้าถามว่าคนดั้งเดิมบริเวณนั้นเป็นใครก็เป็นคนเชื้อสายลาวแทบทั้งสิ้นเอ่อถ้ามองในเรื่องของการก่อเกิดเมืองเขาก็ยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าผู้ก่อตั้งเมืองก็คือเป็นเชื้อสายของพระวอพระตาที่ถูกกองทัพของสยามตีแตกเนาะเนาะแล้วก็หนีภัยมาจากทางเวียงจันทร์แล้วก็เข้ามาตั้งถิ่นฐานที่โขงเจียมคือมันก็เลยยาวนานมากในเรื่องของรากเหง้าเชื้อชาติชาติพันธุ์แล้วพอมาอยู่ที่นี่ก็ลักษณะเป็นเมืองปิดออกไปสู่พื้นที่ข้างนอกได้ยากลำบากส่วนใหญ่โอบล้อมด้วยภูเขามีแต่แม่น้ำเพื่อหากินเนี่ยก็ต้องพึ่งพาปลาส่วนข้าวปลาก็ต้องพึ่งพาฝั่งลาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ข้ามแม่น้ำไปเอาเอาปลาไปแลกข้าวเอาเกลือไปแลกข้าวเกลือก็ลำเลียงมาจากอุบลทางเรือกระแซงพวกนี้แล้วก็ทำให้เกิดการติดต่อไปมาสู่กับคนฝั่งลาวก็เลยเกิดการแต่งงานกัน ก็เกิดความเป็นเครือญาติ เขากล่าวกันว่าถ้าถามว่าคนโขงเจียมมีคนเชื้อสายลาวอยู่เท่าไหร่ เขาบอกว่า เออเกินครึ่ง แต่ว่าแล้วก็มีหลายเจเนอเรชันยุคโบราณเลยที่มาตั้งถิ่นฐาน แล้วก็ยุคกลางๆที่เข้ามาใหม่ก็คือยุคอาณานิคมหนีฝรั่งเศส เพราะว่าถูกฝรั่งเศสกดขี่ถูกเรียกเก็บสวย ก็เลยหนีมามาอยู่ที่ตะเข็บชายแดน ตรงนี้ก็จะปลอดจากการถูกบีบบังคับมากกว่า นะแล้วก็เลยพอเข้ามาก็มาเป็นพ่อค้าทำเป็นชาวประมงเนาะแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้ แต่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเครือญาติในฝั่งลาว ก็ยังช่วยเหลือกันแลกเปลี่ยนค้าขายกัน จนกระทั่งมาถึงยุคของสงคราม อ่าสงครามเอ่อในเมืองลาวเป็นสงครามกลางเมืองเนาะสงครามในยุคอินโดจีน ก็ ฝั่งโน้นก็ค่อนข้างระส่ำระสาย แล้วก็คนก็ต้องหนีตาย คนส่วนหนึ่งเนี่ยก็เลยอพยพ ข้ามมาอยู่ที่โขงเจียม เพราะงั้นที่เนี่ยที่โขงเจียมก็จะมีคนลาวอยู่เยอะมากที่เป็นเชื้อสายลาว ตั้งแต่ระดับบน นะระดับนักการเมืองท้องถิ่นผู้มีอำนาจปกครอง เขาก็ยอมรับว่าเขามีเชื้อสาย จนไปถึงระดับล่างๆเลยที่อาจจะทำมาค้าขายทั่วไปเป็น แรงงานแบกหามในตรงด่านท่าเรือ เวลาวันเปิดด่านก็จะมีคนที่ เป็นแรงงานแบกหามพวกสินค้าพวกนี้ งั้นก็เลยทำให้เกิดความ ยอมรับกันได้ แล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นการ รังเกียจในเรื่องของความมีเชื้อสายเรา ตรงนั้นสักเท่าไหร่
พวกลาวโตนมาโตนมามาอยู่ไทย เอามาตั้ง เขาอยู่นำบ้านนี่นะเขานำหมู่บ้านนี่ อืม ฮักแพงกันหากินไปนำกันนั่นแหละ จนได้ลูกได้เต้า เรียนหนังสือหนังสือเป็นนายก็บ่อึดคนลาวนั่นเป็นพี่น้องกันลูกเพิ่นทางนั้นก็ได้ลูกได้เต้าได้ทางนี้ก็ได้ลูกได้เต้า นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกัน เออ แต่แต่นั้นแต่ก่อนนั้นแม่นบ่สิเป็นฮักเป็นแพงกันนี่ก็ผูกคอต่อแขน เอ่อ เป็นพี่เป็นน้องกันบัดนี้ฮักแพงกัน
หลายปีมานี้มีเสียงร่ำลือว่าแม่น้ำโขงเปลี่ยนผันไปจากอดีตมากมายน้ำในนาปลาในข้องที่เคยมีเคยเป็นก็สูญหายไปการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างกันก็ซบเซาเหงาหงอยกว่าที่เคยแต่สำหรับผู้คนที่นี่แล้วราวกับว่าเส้นเขตและพรมแดนจะขีดขวางไว้เพียงใดเหตุชีวิตและเงื่อนไขทางธรรมชาติจะเปลี่ยนผันเช่นไรสายสัมพันธ์ของผู้คนสองฟากน้ำ ยังคงดำรงไปร้อยรัดพันเกี่ยวกันอยู่อย่างนั้นเสมอมาและเสมอไป กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม